มาหลังซ่อมรถเลยครับผมนี่ รถรถบอสจะอยู่คันกลางในข้างในคันกลาง ว่ารถพี่บอสจอดอยู่ข้างใน นี่ก็ใช้ Big boss เหมือนกัน ถ่ายให้หมดก่อนถ่ายเยอะๆก่อนครับเพราะว่าในอู่เขามีเยอะมากนะครับผม เดี๋ยวไปถ่ายรถหลักกันดีกว่าไป นี่รถแม่ทัพนะครับผม แม่ทัพใหญ่ต้องถ่ายครับคันนี้ วันนั้นเดินรีวิวไม่ครบนะครับผมวันนี้เดินรีวิวให้หมดเลยครับนี่คันนี้ สติ๊กเกอร์พี่โบสวยๆนะเนี่ย อืม งอนฝาครอบเลยนะครับผม จุดเด่นอยู่นี่ครับนี่จุดเด่นท่อข้างนี่ ท่อข้างเรียนสาม ลายเจ้าหญิงสวยคันนี้ ทรงยูโรแปดจุดสองนะครับเดี๋ยวค่อยไปถ่ายนะเดี๋ยวถ่ายโซนรถบัสพัดลมให้หมดก่อนครับ เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายภาพนิ่งก่อนนะครับผม นี่ครับผมภายในนะครับ รีวิวใหม่ดีกว่าคราวนี้ กระไดสูงมากครับ ป้ายไฟวินเทจ ไม่ใช้แฟลชกล้องช่วยนะครับอ้าวแฟลชเปิดไม่ได้อีก เดี๋ยวเปิดแฟลชเลย นี่ครับ นี่แผงดีเจ สวยครับภายใน ลูกพี่บอกค่อยๆแต่งไปเรื่อยๆก่อนครับนี่ ตกใจหมดเลย นี่ทุกหลัง สวยจัดเลยครับ ผมถ่ายรูปนี้ก่อนนะครับผมเลยครับเขาไม่งั้นติดครับ ห้องเครื่องนะครับ ผมมีลำโพงห้องเครื่องด้วย
ของกระสุนจะหมดเลยเว้ย เออ อ๋อ เดี๋ยวแปดตะหมกยักษ์สามสามหมุนให้ ไอ้ไม่รู้เรื่องเหมือนกัน เดี๋ยวถ้าโดนนะผมบอก ใส่แล้วเห็นลากดังให้มันนะ
ดูภายในกันนะครับ โอ้ มันเป็นหนักครับ ขนาดภายในบอกเดิมๆปะเนี่ย ผมลั่นออกมาเลยเนี่ย เบ็ดลั่นออกมาเลยครับผม ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เอานะพอมีตังค์ เฮ้ยหนัก
Ten, ten, nine, nine, eight, eight, eight,
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับและขอนำทุกท่านก็
six,
เรื่องราวของนักเดินทางทั่วไทยนะครับ
five,
สำหรับวันนี้สัมผัสกับเรื่องราวทีมงานห้างหุ้นส่วนจำกัดวันบัญชานะครับ
one, one.
หนึ่งเดียวระยะของอยุธยานะครับ และก็บริหารงานโดยทีมงานของเฮียบังนะครับ หรือว่าทีมงานของคุณพี่บัญชาพานิชนะครับ ท่านสนใจในเรื่องราวของการเดินทางแล้วก็ติดต่อสอบถามที่ศูนย์ แปด เก้า ห้า ศูนย์ สาม ศูนย์ แปด ห้า หกนะครับบริการทั้งในเรื่องราวแปดร้อย วี ไอ พี รถบัสพัด
Baila conmigo sobre este ritmo. Si te gusta mucho, canta oh. Vengan a la playa para hacer la
สวัสดีด้วยนะครับไปยังนักเดินทางทั่วไทยนะครับทั้งหนุ่มหล่อสาวสวยทุกคนนะครับ
Baila conmigo sobre este ritmo. Si te gusta
นึกถึงเรื่องราวการเดินทางใกล้ไกลเดินทางอย่างปลอดภัยนะครับมอบความไว้วางใจกับทีมงานบัสเทคเคลื่อนที่นะครับนี่คือทีมงานห้างหุ้นส่วนจำกัดวันบัญชานะครับ